สิงคโปร์แบบกักกัก อี พี หนึ่ง ที่บอกว่ากักกักก็คือช่วงเช้าไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ เพื่อนนอนกว่าจะได้เริ่มวันก็บ่ายเข้าไปแล้ว ไอศกรีม signature ของร้าน Birds of Paradise ก็คือรสสตรอเบอรี่เบซิลฟังดูแปลกๆ แต่ว่าอร่อยอยู่ทุกคนพิตาชิโอก็อร่อย สิ่งที่อร่อยของเขาคือโคนที่ทำสดๆที่ร้าน ส่วนนี่คืออาหารท้องถิ่น feel แบบขนมจีนใส่หอยแครง ถ้วยเล็กๆ ประมาณฝ่ามือ หนึ่งร้อย บาท ใครที่ชอบบักกุเตเอาแบบพริกไทยไม่เจ้มจน รสชาติกลมกล่อมแนะนำร้านนี้ ถ้าดึกๆอยากกินก๋วยเตี๋ยวไม่รู้จะไปร้านไหนร้านนี้เปิดถึงตีสองคุณแม่ และนี่ไปเปิดประสบการณ์ถือแก้วทอง พร้อมกับมาการองรสชาติสุดจึ้ง คุณขาถ้าคุณเป็นแฟนทุเรียนต้องเลือกรส limited นี่มันคือทุเรียนแพร่ และความโจ๊ก เนื้อเนียน ละเอียด ติ่มซำเอยใดเอยดีมาก เมนูต้มปลาผักกาดดองแนะนำร้านนี้ อี พี หน้าเรื่องที่เที่ยวและกิจกรรมจ้า